สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ากับไดฟูกุครีมทุเรียนนะครับเฮ้ยนี่จ้าเป็นรสชาติใหม่ของเขานะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะพี่อั้นก็ไม่เคยกินนะครับกับไส้ทุเรียนไอ้ครีมทุเรียนเอามาทำไดฟูกุได้ด้วยเหรอญี่ปุ่นก็คงคิดไม่ถึงนะครับว่าไดฟูกุเนี่ยมันต้นกำเนิดจากญี่ปุ่นนะครับเออเฮ้ยของไทยเนี่ย create มากนะครับโอเคครับก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมีนมผลิตภัณฑ์จากนมถั่วเหลืองซับไฟ อาจจะมีไข่ กลูเทนถั่วลิสงถั่วเปลือกแข็งและงาใครแพ้อาหารกลุ่มนี้หลีกเลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้นะครับได้เนื้อทุเรียนมาอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเป็นครีมทุเรียน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเฮ้ยน่ารุ้นมากครับกับรสชาตินะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยกินทุเรียนหมอนทองด้วย เฮ้ยนี่กินทุเรียนหมอนทองเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรถามพี่อันนะครับว่าพี่อันมันกินทุเรียนอะไรทุเรียนหมอนทองนะจ๊ะ โอเคจ้ะ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่แกะมาตึ้ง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 โว้ อือหือ แมงวันมาจากไหน อ่ะกินเสร็จแล้วดูรสชาติได้นะครับแต่แมงวันมาจากไหนเนี่ยห้องเพียงก็สะอาดนะเออช่างหัวไปเถอะอย่างแรกนะครับว่าเฮ้ยประทับใจมากนะครับอย่างแรกนะครับไอ้ไดฟุกุของยี่ห้อ ห้อนี้ดีอยู่แล้วครับคือ tokachi เนี่ยของเขาจะให้แป้งเขาจะดีอยู่แล้วนะเนี่ยแป้งไม่สงสัยคราวนี้อย่างที่สองเฮ้ยที่มันมีครีมทุเรียนทำดีมากเลย มันเป็นครีมแบบครีมนมนะครับถ้าเกิดใครเคยกินไอ้พวกของ tokachi แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยครีมเขานุ่ม และ ความนุ่มมันน่ะมันเป็นความนุ่มของทุเรียนกวน เฮ้ย แล้วเป็นทุเรียนกวนแบบเกรดดีครับไอ้ไส้ครีมทุเรียนเนี่ยก็คือรสชาติเหมือนทุเรียนกวนอ่ะแต่ว่าเรากินทุเรียนกวนที่มันเกรดดีๆนะมันจะมีความอะไรเป็นทุเรียนอะไรเป็นแท่งๆใช่ไหมไอ้นี่ไม่ใช่ครับเขาทำรสอย่างนั้นแหละโดยการเป็นครีมได้เฮ้ย create ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ได้กลิ่นทุเรียนอ่อนๆออกมาไม่ได้ทุเรียนแบบจ๋าอะไรจัดนะครับเป็นแบบทุเรียนหมอนทองเกรดดีๆด้วยเฮ้ยที่ประทับใจคือว่าไม่เคยกินครีม ทุเรียนที่มันนุ่มอ่ะเพราะว่าตรงนี้รสชาติอย่างเงี้ยครับทุเรียนที่เราเจอมันจะไปเจอทุเรียนกวนไงแต่เนี่ยมันทำรสชาติทุเรียนกวนให้กลายเป็นครีมได้และเป็นครีมที่นิ่มครีมที่นุ่มด้วยนะครับโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับโอเคครับแล้วเจอกันในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยจ้ารวมถึงใครนะครับอยากสนับสนุนพี่อันนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวขอไปตีแมงวันก่อน